สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะจะเดินทางไปลอนดอนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ Cambride นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของสถานี ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สอง องศานะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับ มีทั้งหมดประมาณ แปดแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะเป็นรางรถไฟอย่างนี้ เราจะเดินทางไปสู่สถานีลอนดอนคิงครอสนะครับ เป็นตาราง เป็นตารางการเดินรถนะครับ ต่างๆ ก็จะแพลตฟอร์มเราจะไปคือแพลตฟอร์มเจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวจะข้ามขึ้นไป นี่ก็เป็นบันไดทางขึ้น จะเห็นรางสีเหลืองๆอยู่นะครับ อ่า ติดกับบันไดเนี่ยครับ ก็คือรางไว้สำหรับลากจักรยานนะครับ ให้ล้อจักรยานพาดขึ้นไป นะครับ แล้วก็จะมีลิฟต์ด้วยนะสำหรับ วีลแชร์ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะ นี่ครับ ก็ ข้างหน้าเป็นตารางนี่ก็เป็นรถนะฮะ ก็จะมี ป้ายบอกนะครับ ทางเวลา ก็จะมีป้ายบอกที่ข้างตัวรถนะครับ เป็นรถไฟใช้ระบบ ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตาราง การเดินรถโดยภาพรวม นะครับ วันนี้จะเป็นระบบการควบคุม ต่างๆ ถ้าเป็นฝั่งสถานี
My my sister coat that I bought yesterday, I can it's very but it's very hard. But I can <laughs> I
เนี่ยรถมาถึงแล้วนะครับ ก็จะเห็นก้านที่อยู่บนหัวรถนะครับ เนี่ยครับ เป็นก้านที่ส่งกระแสไฟฟ้าลงมา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศในรถกัน Okay.
Here.
I think we stay or yes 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 it's so cool, so cool. นี่บรรยากาศนะนะ
You are big fat.
อันนี้เพื่อนครับ มาจากสวีเดน Say hello my video, please.
Hello.
Okay. อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในรถนะครับ
คนไทยครับ
คนไทย <laughs> ไม่ได้ถาม
โอเค
I don't ask you. <laughs> Oh, sorry, sorry. นี่เป็นบรรยากาศให้ดูครับบรรยากาศภายในรถ ก็จะมีทั้งแบบ อ่า ที่นั่งแบบที่เป็นมีโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับ ด้วย อ่า ครับ
I have some chocolate.
โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูอาหารเช้าด้วย <laughs> อาหารเช้า สไตล์ฝรั่ง นม
ก็
แล้วก็มัฟฟินนะฮะ
มี
I eat already. No, no, I have hungry. This uh breakfast for me. โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ